าธุชนที่เคารพ วันนี้ก็จะ บรรยายกถาวัตถุ ในเรื่องที่ยี่สิบสี่ซะก่อน เรื่องยี่สิบสี่ได้กล่าวนำไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับซึ่งยังไม่หมด เรื่องยี่สิบสี่นั้นเป็นเรื่องสั้น ท่านที่ ถือเอกสารคราวก่อนมาก็เป็นเอกสารแผ่นเล็กกว่าปกติ คือเอกสารกระดาษแผ่นสั้น ในหัวเรื่องที่มีชื่อว่าอรหันตวัณณกถา ซึ่งก็แปลว่าเรื่อง เพศพระอรหันต์ ดูคำแปลแล้วก็อาจจะนึกว่า กำลังจะพูดถึงเรื่องเพศ ของพระอรหันต์ซึ่ง น่าจะหมายถึงเพศชายเพศหญิง ที่ภาษาไทยเราเรียกว่าเพศ หรือไม่อีกทีก็เพศบรรพชิตกับเพศคฤหัสถ์ แต่ว่าเพศในที่นี้ท่านหมายถึงเพศพันธุ์ และเพศพันธุ์ก็หมายถึง รูปร่างหน้าตา อาการกริยา แล้วก็กินลึกไปถึง นิสัยใจคอด้วย เพศในที่นี้ที่แปลมาจากคำว่าวันนะมีความหมายถึงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็โปรดเข้าใจว่าไม่เกี่ยวกับเพศชายเพศหญิง ไม่เกี่ยวกับเพศนักบวช กับเพศไม่ใช่นักบวช ผมได้เรียนไปว่าคำว่าวันนะในภาษาพระนั้น ก็มีที่ใช้ มีความหมายต่างกันไปในแต่ละที่บางแห่งแปลว่าสีบางแห่งแปลว่ารูปารมณ์ บางแห่งก็แปลว่าชนชั้น และบางแห่งนั้นแปลว่า เพศพันธุ์ เพศพันธุ์ หรือ ลักษณะการ ของบุคคล หรือจะเรียกว่าเป็นบุคลิกลักษณะของบุคคล ก็คงจะได้ ในที่นี้ท่านใช้คำว่าวันนะเพราะฉะนั้นอรหันต์วันนะหรืออรหันตวันนะจึงหมายถึง เพศพันธุ์ หรือ อาการกริยาของพระอรหันต์ ซึ่งในที่นี้ อรหันตวันนะความหมายอย่างกว้างๆอย่างหนึ่งก็หมายถึง ลักษณะรวมของผู้ที่เป็นพระอรหันต์ว่าผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็จะมีลักษณะ รวมกันหรือร่วมกัน ในบางประการหลายอย่างด้วยกันซึ่งที่จริงนั้นเรายังศึกษาไม่หมดในรายละเอียด ว่าผู้ที่เป็นพระอรหันต์นั้นมีลักษณะที่พอจะสังเกตได้อะไรบ้าง ที่ได้เปรยไปเมื่อคราวที่แล้ว ก็เช่นนับตั้งแต่การยิ้ม พระอรหันต์นั้นก็จะมีลักษณะการยิ้มที่มีขอบเขตจำกัด ที่เราเรียนมาในหสิตุปาฐะ เราก็รู้ว่าท่านจะยิ้ม ในลักษณะที่เรียกว่าอย่างเต็มที่ก็เพียงแค่เห็นไหล่ฟัน หรือ โดยทั่วๆไปจริงๆนะก็เป็นแต่เพียงยิ้มในหน้าที่เราเรียกว่ายิ้มในหน้าเท่านั้นเอง จะไม่เกินไปกว่าการแย้มพอเห็นไรฟัน อันนี้เป็นเพศพันธุ์อย่างหนึ่งของผู้ที่เป็นพระอรหันต์ หรือในด้านของอัธยาศัยนิสัยใจคอ การเดินการเหินเหล่านี้ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์นั้นถ้าว่าถึงบุคลิกตาม อรหันตคุณจริงๆของท่านนั้น จะเป็นไปตามรูปแบบของพระวินัยทุกอย่าง จะเป็นอย่างนั้นทุกอย่างทีเดียว นี่เป็นลักษณะอาการนิสัยใจคอก็เช่นว่าท่าน เป็นคนที่ไม่ฝัน อย่างที่ผมได้กล่าวแล้ว ไม่ฝันไม่ละเมอไม่บ่นไม่เพ้อไม่ปลารภทุกข์ต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะเรียกว่ารวมๆกัน ตอนนี้อรหันตวันนะอีกอย่างหนึ่งบางทีก็หมายเฉพาะบุคคล เช่นว่าพระอรหันต์ที่มีชื่อว่าพระ สารีบุตร ความเป็นพระสารีบุตร ทั้งมวล ทั้งในส่วนที่ท่านมีลักษณะ ร่วมกับอรหันต์องค์อื่น แล้วก็ส่วนที่เป็นบุคลิกส่วนตัวของท่านความสามารถส่วนตัวของท่านบารมีส่วนตัวของท่าน ที่คนอื่นอาจจะไม่มีอย่างท่านความสามารถอย่างท่านที่คนอื่นอาจจะไม่มีอย่างท่าน อันนั้นก็เป็นอรหันตวันนะในส่วนปัจเจกบุคคล คือส่วนบุคคล ทีนี้มีปัญหาว่าการปลอมแปลงเป็นพระอรหันต์นั้น ทำได้หรือไม่ ผู้ที่จะปลอมเป็นพระอรหันต์ ก็ความจริงนะแม้พระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ หรือพระอรหันต์ที่เป็นเทวดา ก็อาจจะปลอมแปลง แต่ว่าท่านคงจะไม่ปลอมแปลง กันจริงๆหรือไม่มีตัวอย่างหรอกนะครับแต่พูดถึงว่าขีดความสามารถถ้าท่านจะปลอมแปลง ท่านสามารถจะทำได้ อันนี้แหละเราไม่พูดถึง ทีนี้ผู้ที่เป็นปัญหาที่จะต้องพูดถึงก็คือ เทวดา หรือผู้ที่มีฤทธิ์ที่เป็นมนุษย์ ที่เป็นเพียงปุถุชน แล้วก็ปรารถนาเพื่อจะปลอมแปลงเป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่ง หรือ จำแลงตนให้มีบุคลิกลักษณะ ที่เรียกว่ามองแล้วก็เหมือนว่าเป็นพระอรหันต์ เช่นว่าพระอรหันต์สำรวมอย่างไร เทวดาตนนั้นหรือผู้มีฤทธิ์ท่านนั้นท่านก็ใช้วิกุปนาอิทธิ จำแลงตนเองสำแดงอากัปกิริยาผิวพรรณวรรณะของตนเอง ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นพระอรหันต์ องค์หนึ่งในพระศาสนา หรือเป็นพระอรหันต์รูปใดรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงในพระพุทธศาสนา ท่านสามารถจะทำได้ นะครับ ก็นี้พวกที่ทำเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เราพูดถึงพวกที่มีวัตถุประสงค์ในทางร้าย เช่นมาร หรือเทวดาที่ปลอมเป็นพระพุทธเจ้าเป็นต้น แล้วก็มาสำแดงตนให้ปรากฏแก่มนุษย์ ด้วยวัตถุประสงค์ในทาง ไม่ชอบธรรม อย่างที่ปรากฏมากในหมู่นักปฏิบัติหรือในหมู่ของสาธุชนทั่วไป ที่ เราศึกษาเรื่องนี้ตามสังเกตเรื่องนี้คลุกคลีเรื่องนี้ก็ยิ่งเห็นชัดเลยทีเดียวว่าเทวดาแปลงนะครับอย่างที่ผมได้เคยให้ข้อสังเกตไปแล้ว พวกนี้เขาทำได้ทีนี้เอาละเราพูดกันว่าปลอมมาในลักษณะเพื่อต้องการทำลายบุคคลคนนั้น หรือต้องการทำลายสถาบันพุทธศาสนา เหมือนอย่างพวกคอมมิวนิสต์ปลอมบวชเป็นพระ แล้วก็ไปประพฤติมิดีมิร้าย ในวัดในวา อย่างที่เคยมี ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้ว ตามวัดบางวัดนะครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นชาวต่างลัทธิ ที่ปลอมตนเข้ามาแล้วก็ทำประพฤติตัวลักษณะที่ว่า เป็นการป้ายร้ายพระศาสนา หรือป้ายร้ายคณะสงฆ์ทำให้คนเกิดความไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์ แต่อย่างนี้มนุษย์ก็มีการทำกันในลักษณะที่มนุษย์สามารถจะทำได้ แต่ว่าเทวดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาร ที่ปลอมตัวเป็นพระแล้วก็มารนั้นสามารถที่จะปลอมตัวเป็นพระ ที่เรียกว่าเป็นอริยพระอริยสงฆ์ ที่คนเขามั่นใจนะครับสาธุชนเขามั่นใจเป็นคนๆเช่นว่าสาธุชนทั้งหลายในสมัยพุทธกาลนั้น มั่นใจว่าพระโมคคัลลานะนั้นเป็นพระอรหันต์ มีความรู้มีความสามารถถึงพร้อมด้วยความดีและความเก่งโดยประการทั้งปวง เลื่อมใสพระสารีบุตรว่าเป็นพระอรหันต์ถึงพร้อมด้วยความดีความเก่งโดยประการทั้งปวงเลื่อมใสพระพุทธเจ้าว่าถึงพร้อมด้วย พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่สุด แล้วก็มารนั้นก็ได้มาแปลงตนเป็นพระอริยะเหล่านี้มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น อย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังมา ทีนี้เมื่อปลอมตัวมาแล้วเนี่ยถ้าปลอมตัวมาทำความดีก็จะเป็นการเรียกว่า สนับสนุน หรือ เป็นการสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นกับสาธุชน มารก็ปลอมตัว แล้วแล้วก็ปลอมตัวไปทำบาป อย่างนี้ทำได้ใช่ไหม ในหลักการเนี่ยทำได้ ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่มีปัญหาอะไรว่าทำไม่ได้ แต่การที่มารปลอมตัวมาเป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งไปทำความผิดนั้น ถ้าถามอย่างโดยไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นหรือสังคมเนี่ย ทำให้พระอรหันต์องค์นั้นเสียไหม ไม่เสีย อย่างเช่นว่ามารจะปลอมเป็นพระโมคคัลลานะ ไปทำปราชิกกาบัติ ข้อใดข้อหนึ่ง มี ข้อแรกเป็นต้น คือข้อเสพเมถุน ก็ไม่ทำให้พระ โมคคัลลานั้นเสียจริงๆแต่มารเขาก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเสียในทางศรัทธาของมวลชน ทีนี้มีปัญหาว่าการที่ผมได้เรียนไว้นิดนึงว่าการปลอมเป็นพระโมคคัลลานะเนี่ยถ้าปลอม เป็นพระโมคคัลลานะได้จริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่พระโมคคัลลานะเป็นพระโมคคัลลานะดีพระโมคคัลลานะเก่ง ก็ดีดีครับก็เรียกว่าใช้กำลังฤทธิ์ เดินทางลัดไปสู่ความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย อัคร สาวกเบื้องซ้าย นะครับ หรือเรียกว่าเป็นโมคคัลลานะองค์ที่สองขึ้นมาเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปร่างหน้าตาและคุณสมบัติทางจิต ก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าว่าถึงว่าปลอมเป็นอย่างนั้นได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ได้แค่รูปร่างหน้าตาและอาการกิริยาเท่านั้น อันนี้เป็นหลักเลยนะครับว่าฤทธิ์เนี่ย ฤทธิ์นั้นสามารถที่จะบิดผันรูป รูปธรรมได้ คือเราจะปลอมเป็นใครหน้าตาอย่างไรอาการกิริยาอย่างไรเนี่ย คนที่มีฤทธิ์สามารถจะทำได้ อย่าว่าแต่อะไรเลยแม้แต่ เอาคเนตหญ้า มาเสกให้เป็นทองในหลักการเขาก็ทำได้ใช่ไหมครับในทางรูปธรรมเนี่ยทำได้ แต่ว่าในทางจิตเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ อย่าว่าแต่ คุณสมบัติทางจิตที่สูงกว่าสามัญมนุษย์สามัญวิสัยคือเช่นว่าอนุสัยกิเลสเจ็ดตัว เราจะใช้ฤทธิ์ปลอมจิต อย่างชนิดที่เรียกว่าถอนอนุสัยตัวที่หนึ่งออกไป ตัวที่สองตัวที่สามออกไปได้เนี่ย ไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะไม่ได้เลย หรือจะแปลง จิต ให้เกิดคุณสมบัติพิเศษ เช่นเกิดอภิญญาญาณข้อใดข้อหนึ่ง หรือเกิดวิปัสสนาญาณญาณใดอย่างหนึ่งญาณหนึ่งหรือเกิดมรรคญาณญาณใดญาณหนึ่ง ฤทธิ์จะทำไม่ได้เลย หรือแม้แต่นิสัยนะฮะสมมุติว่าเรานิสัยไม่ไม่ดีอะไรสักอย่างเนี่ยที่เรียกว่าเราทำฌานทำปัญญาได้แล้ว แล้วก็มีนิสัยบางอย่างที่เรียกว่าฌานนั้นอภิญญานั้น ไม่อาจที่จะถอนสันดานนั้นออกไปได้ และเราจะเข้าวิกุปนาอิทธิ จำแรงจิต หรือบิดผันจิต ให้นิสัยตัวนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าความกำหนัดในฌาน ความกำหนัดในฤทธิ์ ความเมาฤทธิ์เมาอภิญญา ที่มันมีอยู่แม้ได้อภิญญาแล้วเนี่ยมันก็ยังมี อาจหรือไม่ที่เราจะกำหนดอภิญญาตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นพิเศษ คือวิกุปนาอิทธิเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขนิสัยตัวนั้นออก ฤทธิ์จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นฤทธิ์นั้นทำอะไรได้ก็อยู่ในขอบเขตจำกัด ไม่ใช่ว่าจะทำได้เสียทุกอย่างไป เออเพราะฉะนั้น เรื่องปลอมเป็นพระอรหันต์เนี่ยจึงเป็นเรื่องปลอมรูปร่าง หรือปลอมทางร่างกายแต่จิตใจ ปลอมไม่ได้ จึงเท่ากับว่าอรหันต์นั้นเป็นด้วยการแปลงไม่ได้ จะต้องเป็นด้วยการ ประพฤติ ตาม พูดง่ายๆก็คือมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ต้องเดินตามทางนั้น และยิ่งปลอมเป็นพระอรหันต์ไปทำความชั่ว จะเป็นไปได้ไหมที่ มีใครคนหนึ่งปลอมรูปร่างอาการกริยาอย่างพระอรหันต์ แล้วก็ปลอมดวงจิต ที่ถึงพร้อม ด้วยอรหันตคุณทุกอย่างทั้งกายทั้งใจปลอมได้หมด แล้วก็ไปทำความชั่วได้เนี่ย เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าแสดงว่าทางจิตปลอมไม่ได้ ทางจิตปลอมไม่ได้ปลอมได้แต่รูปร่างหน้าตาอาการกิริยาเพราะฉะนั้นเรื่องปลอมและไปเสพเมถุนนั้น ก็ หมายความแต่เพียงว่าปลอมรูปร่างหน้าตาก็ได้ และไปเสพเมถุน นั่นก็หมายความว่าไม่ได้ปลอมเป็นพระอรหันต์ ครบทุกอย่างจริงเพราะว่าความเป็นอรหันต์นะเราถือเอาทางใจเป็นหลักสำคัญ ทีนี้ในนี้นะครับ ปรวาทีนั่นนะ ก็น่าสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาถึงระบุเฉพาะว่า อมนุษย์คือมารเนี่ยเทวปุตตมารหรือ บริษัทของมาร ปลอมเป็นพระอรหันต์ แล้วมาเสพเมถุนธรรมได้ แต่บาปอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่รับ แค่เราก็ดูรายละเอียดนะครับอย่างในข้อที่หนึ่ง เราถามว่าอมนุษย์ทั้งหลายคำว่าอมนุษย์ทั้งหลายนะก็หมายเอา เทวปุตตมารเป็นสำคัญ เสพเมถุนธรรม โดยอรหันตวันนะ คือเพศแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายได้หรือ ปรวาทีเขาบอกว่าได้ ปรวาทีบอกว่าได้อันนี้เป็นความเห็นของปรวาที เจ้าพุทธานิกายซึ่ง ถ้าหากว่าปลอมเพศ เป็นพระอรหันต์ได้แล้วก็เสพเมถุนได้ อย่างอื่นก็น่าจะต้องทำได้ ถูกไหมครับ อย่างอื่นเนี่ยซึ่งที่จริง มองดูแล้วเนี่ยยังเบาๆเบาๆกว่าการเสพเมถุนซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรง ที่ เป็นข้อจำกัดว่าอรหันต์จะไม่ล่วงฐานะนี้อย่างเช่นว่าการพูดเพ้อเจ้อ ถ้าอย่างนี้อาจจะ ยกขึ้นมาเป็นข้อความเห็นสำคัญว่าได้แต่ในที่นี้ก็บอกว่าอย่างอื่นไม่ได้แต่ว่าเสพเมถุนได้ ซึ่ง เรียกว่าเป็นเรื่องที่ ไม่มีเหตุผล นะฮะปัญหาข้อนี้นะเป็นความคิดของพระวาทีที่ ค่อนข้างจะไม่มีเหตุผลเอามากๆทีเดียว ซึ่งเราไม่ทราบว่าที่มาที่ไปของความเห็นอย่างนี้ปรวาทีเห็นอย่างนี้ได้ด้วยเหตุผลคนใด ไม่มีคำชี้แจงเอาไว้เลยนะครับ จะ ไปเห็นหรือไปได้ฟังที่ไหนมายังไงก็ไม่ทราบนะฮะว่าปลอมเป็นพระอรหันต์และไปเสพเมถุนได้เราก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำบาปอย่างอื่นได้ด้วยสิ คือฆ่าสัตว์แล้วก็บาปกี่อย่างกี่อย่างก็น่าจะต้องทำได้หมด มันก็เท่ากับว่า ไม่ได้ปลอมเป็นพระอรหันต์จริงใช่ไหมฮะเพราะอรหันตวันนะเนี่ย เสพเมถุนนี่ก็เรียกว่าเสียอรหันตวันนะแล้วเพราะว่าพระอรหันต์นั้นไม่เสพเมถุน หรือจะไปเที่ยวฆ่าใครไปเป็นโจรปล้นใครนั้นไม่ได้ ถือว่าไม่ใช่เป็นวันนะของพระอรหันต์ ดังนั้นเมื่อปรวาทีปฏิเสธว่าไม่ได้ในข้อที่สอง ปัญหาเรื่องนี้ก็จบอย่างห้วนๆเท่านี้ ก็เนื่องจากว่า เป็นความคิดที่ค่อนข้างจะหละหลวมมากว่าทำไมปรวาทีจึงเห็นแค่ว่าปลอมเป็นพระอรหันต์เสพเมถุนเท่านั้น ถ้าเสพเมถุนได้บาปอย่างอื่นก็สามารถที่จะ ปลอมเป็น พระอรหันต์แล้วก็ทำบาปอย่างอื่นได้ถ้าทำบาปอย่างอื่นทั้งปวงได้หมดก็เท่ากับว่าเสียความเป็นพระอรหันต์หรือเสียอรหันตวันนะนั่นเอง ข้อนี้เราผ่านไปนะครับ ข้อถัดไปนั้น ขอให้ดูในเอกสารชุดที่ยี่สิบสี่ซะก่อน เอกสารในชุดที่ยี่สิบสี่ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ ปัญหาว่าพระอรหันต์นั้นยังมีอสุจิหรือไม่ เอ่อเรื่องนี้ก็เป็นเรียกว่า เราเอาตรงนี้เนี่ยใส่เป็นคุณสมบัติหรือเป็นพันนะของพระอรหันต์ได้อีกประการหนึ่งทีเดียว ว่าพระอรหันต์นั้นนอกจากไม่เสพเมถุนแล้ว ในหลักการนั้นแม้อสุจิของพระอรหันต์ก็ไม่มี ในทางหลักการนะ ไม่มี ไม่มีนะครับแต่ว่าในที่นี้เขาพูดเป็นสำนวนว่าปล่อย การปล่อยอสุจิหรือการยังอสุจิให้เคลื่อน คือพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าปล่อยแต่ว่าพูดว่าปล่อยก็หมายถึงไม่มี พระอรหันต์ไม่มีอสุจิอสุจิเหือดแห้งทำไมถึงไม่มีอสุจิ เพราะว่าอสุจินั้นน่ะจะมีแก่บุคคลผู้ที่ยังมีกามราคานุสัย ใครที่ยังมีกามราคานุสัยแล้วก็มีอสุจิ
ผู้ผู้โดยสารจะมาถึง
นะไม่อันนั้นไม่ปล่อย ใช้คำว่าไม่ปล่อย
ก็ก็มีเลย
นะ ก็เข้าใจว่าอาจจะยังมีแต่ว่า
เคยเคยเคยอ่านเจอนะ
และหรืออาจจะหยุดไปชั่วขณะก็ได้เพราะว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมีส่วนอันนี้เราสันนิษฐานเอานะ สันนิษฐานตามรูปลักษณะว่า อ่ามันเหมือนกับน้ำ ขีโรทกของผู้ที่เป็นมารดา ขีโรทกเนี่ย จะเกิดในสตรีแต่ว่าไม่ได้เกิดประจำ นะครับ จะมีต่อเมื่อ สตรีนั้น มีบุตรใช่ไหม สตรีนั้นมีบุตร เมื่อไม่มีบุตรก็ไม่มี นะครับ อันนี้อาจจะคล้ายๆอย่างนั้น เพราะว่าท่านในตำราเองก็บอกว่า นมนั้นน้ำนมนั้นย่อมเกิดขึ้นจาก ความ เสน่หาในบุตร ก็ทำให้ อำนาจของ ความเสน่หาในบุตรเนี่ย เป็นสมุฏฐานทำให้โลหิตนั้นกลายเป็นขีโรทกคือน้ำนม เพื่อให้บุตรดื่มกิน นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้พระอรหันต์เนี่ยเราพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าท่านไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ เหือดแห้งไปพร้อมกับราคะของท่านที่เหือดหายไป นะครับทีนี้ผู้ได้ฌานเนี่ย อาจจะเป็นว่า ถ้าจะเทียบเป็นลักษณะวิคัมพนาประหาร ก็เรียกว่ามีบ้างไม่มีบ้าง เวลา
อ่านะ
อ่าท่านพระอนาคาน่ะ ในทางตำราน่ะรู้สึกว่าเราไม่ได้ลดลงมาถึงขั้นนั้นแต่ว่ามีบางท่านได้เสนอความเห็นว่า พระอนาคาก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ไม่มีโดยสิ้นเชิงทีนี้เมื่อเรามองในแง่ของ ของตัวสมุฏฐานว่ากามราคะ คือความกำหนัดในกามนั้นเป็นบ่อกเกิดของอสุจิ พระอนาคาก็ น่าจะนะฮะไม่มีแต่ว่า จะนับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงเนี่ย เราไม่กล้ายืนยันเนี่ยในแง่ของตำรา แต่ว่า บางท่านเนี่ยก็บอกว่าพระอนาคาก็ไม่มี อย่างท่านเจ้าคุณนรรัตน์เนี่ยท่านก็บอกว่าไม่มี ก็ไม่ทราบท่านก็ไม่ได้พูดแบบอ้างหลักฐานอะไรนะ บางท่านก็เลยบอกว่าแหมท่านเนี่ยคงจะคุณ คุณธรรมน่าจะยังต่ำอนาคามีแหละ ท่านออกมารับรอง เรียกว่า เกินตำรา เกินตำราอย่างรับรองอย่างแข็งขันว่าพระอนาคาก็ไม่มี ก็เลยชวนให้คิดกันว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงหลัก ประกอบแต่นั้นเราต้องถือหลักการเป็นสำคัญ ฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ข้อนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดความเป็นพระอรหันต์อีกประการหนึ่ง นะครับ ว่าใครที่เป็นพระอรหันต์แล้วเราดูตรงนี้เป็นข้อพิจารณาประการหนึ่ง แต่ว่าผู้ที่ไม่มีนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ก็ได้ เราเผื่อไว้เป็นกรณีอย่างอื่น ในตอนท้ายนี้ก็เขาจะมีการอ้างถึงบุคคลที่ไม่มีการปล่อย สุกะ
ท่านอาจจะเป็นผู้หญิง
ไหนฮะ
ที่ประจำเดือน
ใครฮะถ้าเป็นผู้หญิง อ๋อ อย่างนั้นไม่ไม่ไม่เคยได้ยินนะฮะว่า
จะตกไข่
ถ้าในหลักการเดียวกันเนี่ยก็น่าคิดนะ น่าคิดว่า พระอรหันต์เป็นผู้เหมือนกับจะบอกว่าพระอรหันต์เป็นผู้สิ้นภพสิ้นชาติ และความที่จะ ให้คนอื่นมาอาศัยก่อภพก่อชาติหรือเป็นที่ก่อภพก่อชาติ ก็น่าจะไม่ได้ด้วย เว้นแต่ว่าเป็นมาก่อนอะไรอย่างนี้นะ แต่อย่างนั้นก็แล้วไป อย่างที่เป็นแม่ของพระกุมารกัสสปนั่นก็ที่จริงยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ใช่ไหม แล้วก็ตอนหลังจนกระทั่งลูกโตแล้วถึงได้มาบรรลุคนทีหลังอาศัยลูกโปรด ทีนี้ถ้าจะ เรานึกนึกเอาตามหลักหลักการเป็นเครื่องอุ่นใจเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เจอที่ยืนยันไว้ชัดๆก็น่าจะไม่มีเหมือนกัน เพราะว่า โลหิตฤดูนั่นก็เป็นผลมาจากการตกไข่นั่นเองใช่ไหมฮะ แล้วก็ไข่นั่นก็เป็นเรียกว่าเป็นสัมภวธาตุ เพราะฉะนั้นเรื่องของอสุจิเนี่ยในทางภาษาพระท่านจึงใช้ภาษาเรียกเป็นหลายอย่างซึ่งน่าจะพูด ถึงตัวนี้ก่อนก็ดีเหมือนกัน ว่าบางแห่งเราจะพบว่า ท่านใช้คำว่าพีชะ คือพืชพันธุ์ ไอ้ที่ใช้คำว่าพีชะเนี่ยครับ มันแปลว่า เชื้อสายแปลอย่างฟังง่ายๆนะ ที่ภาษาท่านใช้คำว่าพีชะเช่นตอนที่พระสุทินลูกชายคนเดียวของเศรษฐีออกบวช พ่อแม่พยายามจะให้สึกด้วยประการต่างๆก็ไม่ยอมให้สึก ในที่สุดพ่อแม่ก็ขอพืชพันธุ์ เพื่อที่จะให้มาเป็นผู้ครอบครองตระกูลต่อไป ใช้คำว่าขอพืชพันธุ์ แล้วก็เวลาบางทีสัตว์ไปกัดพืชพันธุ์เนี่ยก็หมายถึงไปทำลายพืชพันธุ์ในที่ที่เป็น แหล่งกำเนิดของ อสุจิเรียกว่าถูกทำลายพืชพันธุ์ อันนี้เรียกในฐานะที่เป็นเชื้อสายก็สิ่งเดียวกันเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เรียกว่าสัมภวธาตุ สัมภวธาตุนะแปลว่า ธาตุ อันเป็น เครื่อง ก่อกำเนิด เป็นเครื่องก่อกำเนิดธาตุอันเป็นเครื่องก่อกำเนิดใช้คำว่าสัมภวธาตุ บางบางครั้งเราก็พูดกันอย่างนี้ในในภาษาในวงการธรรมะเรานะ เราก็ยังติดภาษาบาลีท่านมาเรียก ก็หมายถึงอสุจิ แล้วก็บางทีเราพบว่าสัมภาวะธาตุของพ่อของแม่ ก็แปลว่าเราพูดในฐานะเดียวกัน พืชพันธุ์ของพ่อของแม่สัมภาวะธาตุของพ่อของแม่ก็แสดงว่าฐานะเดียวกันแต่ว่าอยู่ในคนละเพศเท่านั้นเอง แล้วก็บางครั้ง เราก็พบในวินัยปิฎกเอง ก็อย่างเช่นในสังฆาทิเศษ ท่านก็มาใช้คำว่าสุกะ สังฆาทิเศษข้อที่หนึ่งยังสุกะให้เคลื่อน ด้วยตนเอง คำว่าสุกะซึ่งตามชื่อเนี่ยแปลว่าขาวแปลว่าอสุจินั้นเมื่อเรียกโดยสี ก็จะเรียกว่าสุกะซึ่งแปลว่าขาวคือสีขาว อันนั้นเป็นการเรียกโดยสี แล้วก็บางครั้งก็ใช้คำว่าอสุจิ อสุจินั้นแปลเรียกโดย สภาพเรียกว่าโดยอารมณ์อิทธารมณ์อนิถารมณ์ ก็เป็นเหมือนว่าเป็นอนิถารมณ์นะฮะอสุจิแปลว่าไม่สะอาดสุจิแปลว่าสะอาด อสุจิก็แปลว่าไม่สะอาด อันนี้ท่านก็เรียกเป็นหลายอย่างเท่าที่ผมผมนึกได้นะ จะมีเรียกอย่างอื่นอีก ก็อาจจะมี ถ้านึกได้เดี๋ยวนี้ก็ช่วยบอกกันมาก็แล้วกัน นี่เป็น เป็นชื่อของ อสุจิ ทีนี้ชื่อเรื่องของคาถานี้นะเราจะเห็นว่า ท่าน ไม่ได้ตั้งเอาชัดๆนะครับ เอาชัดๆว่า พระอรหันต์มีอสุจิหรือไม่ หรือตั้งสั้นๆว่าอสุจิคาถาหรือสุกกคาถาอะไรทำนองนี้ ท่านกลับตั้งเลี่ยง เลี่ยงไปสู่ประเด็นย่อยนิดหนึ่ง ถึงเหตุ ที่ปรวาทีเขาอ้างว่าพระ คือเราเนี่ยเราถือว่าอรหันต์ไม่มีอสุจิ แต่ปรวาทีก็ถือว่าพระอรหันต์มีอสุจิ ทำไมก็ถึงว่าพระอรหันต์มีอสุจิ เขาก็อ้างเหตุสองอย่าง ว่าพระอรหันต์มีอสุจินั้นเหตุอย่างหนึ่ง ก็คือพระอรหันต์ ยังมีการดื่มกินอาหารเหมือนอย่างชาวบ้านเขากิน อาหารเนี่ย เมื่อใครกินเข้าไปแล้วผลอาหารมันจะต้องออกมาเหมือนกัน เช่นว่าเรากินเข้าไปแล้วเกิดเลือดเกิดเนื้อเกิดอุจจาระปัสสาวะ และชาวบ้านกินเข้าไปแล้วเกิดอสุจิ เกิด ขีโรทกน้ำนมในสตรี พระอรหันต์กินของอย่างที่ชาวบ้านเขากิน ก็ควรจะเกิดผลอย่างที่ชาวบ้านเขาเกิดเหมือนกัน แต่อย่างเช่นชาวบ้านได้เลือดเนื้อได้อสุจิอรหันต์ก็น่าจะต้องได้เหมือนกันทุกอย่าง นี่เป็นเหตุหนึ่งที่เขา พูดอย่างนั้น ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันว่าบางทีไอ้มันอย่างมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่บางทีไม่เป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ อีกเหตุหนึ่งก็คือเป็นอสุจิที่ มีเทวดานำมาให้ เหตุที่เทวดานำมาให้นี่แหละที่ภาษาบาลีใช้คำว่า ปะ รูปหาระ ปะรูปหาระคือปะระอุปหานะอุปหาระ ปะระแปลว่าผู้อื่นผู้อื่นหมายถึงเทวดา และเทวดาที่นำเอามาใส่นี่ก็เห็นจะไม่ใช่เทวดาดีแล้วก็ อุปหาระก็คือนำเข้ามานำเข้ามาใส่ให้ นำเข้ามาใส่ให้ในร่างกายพระอรหันต์ จึงเรียกว่าปะระ อุปหานะอุปหาระหรือรวมกันเป็นปรูปหาระ เรื่องนี้จึงตั้งชื่ออย่างนี้ ซึ่งฟังดูแล้วไม่ได้ส่อความว่าจะเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าเป็นการตั้ง ด้วยเหตุที่เขาเห็นว่าพระอรหันต์มีอสุจิ ด้วยเหตุนี้เป็นเหตุหนึ่งก็เลยตั้งชื่อตาม ความคิดของปรวาทีนั่นเอง แต่ว่าโดยใจความของเรื่องจริงๆก็เป็นการเถียงกันเรื่องพระอรหันต์มีอสุจิหรือไม่ และในการถกเถียงกันนั้นเราก็ได้พยายามค้านเหตุที่ปรวาทีได้อ้างมาทั้งสองเหตุอย่างชัดเจนทีเดียว เราก็มาดูตั้งแต่เบื้องต้นในประเด็นแรกในประเด็นแรกที่ว่าผู้ปราศจากกามราคะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการจะแสดงให้เห็นว่า คนที่ยังมีกามราคะ ใครมีกามราคะคนนั้นมีเหตุแห่งอสุจิ ใครไม่มีกามราคะคนนั้น ไม่มีเหตุเกิดของอสุจิ ก็เมื่อพระอรหันต์อันนี้คล้ายๆเอาหลักมาวางว่าอสุจิมีอะไรเป็นเหตุเป็นสมุฏฐาน ก็คือกามราคะนั่นเอง หลักตรงนี้นะครับอธิบาย เป็นหลายเรื่องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดลึกของพระพุทธศาสนาจุดหนึ่ง ถ้าจะถามผมก็อยากจะถามนิดหนึ่งว่า ความเป็นปัจจัยตัวนี้น่าจะสงเคราะห์เป็นปัจ